นักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปดูศูนย์บริจาคโลหิตที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ คนออกไปบริจาคเลือดกันน้อยลง เพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
การรับบริจาคโลหิต แม้จะอยู่ในสถานการณ์ปกติ หรือยามที่ต้องเตรียมรับมือโควิด -19 ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ ซึ่งหัวหน้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 6 จังหวัดขอนแก่น สภากาชาดไทย รับผิดชอบสนับสนุนโลหิตให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน 9 จังหวัด บอกว่า ช่วงนี้มีผู้มาบริจาคโลหิตจำนวนลดลงกว่าครึ่งหนึ่ง และแต่เดิมที่มีแผนออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ 24-26 หน่วยต่อเดือน ปัจจุบันถูกยกเลิกไปกว่าครึ่งเช่นกัน เนื่องจากการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้ยอดโลหิตที่คาดว่าจะได้รับ 3,000 ถึง 4,000 ยูนิตต่อเดือน ปัจจุบันลดเหลือ 1,000 ยูนิตต่อเดือน
ปกติเลือดนี่จำเป็นอยู่แล้วค่ะกับผู้ป่วยที่เขาต้องการใช้เลือดยังไงก็ต้องให้เลือดนะคะคือใช้อย่างอื่นทดแทนไม่ได้นะคะปกติเลือดที่เราจ่ายให้กับโรงพยาบาลที่ขอมาจะอยู่ที่ประมาณ 50-60% ของยอดที่ขอมานะคะเช่นขอมาวันนี้พรุ่งนี้เราสามารถจ่ายให้ได้แต่ปัจจุบันนี้หลังจากสถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยเราจะจ่ายให้ได้ประมาณวันที่ 7 ของการขอมาแล้วก็จ่ายได้เพียงแค่ 20% เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่นอนรอเลือดอยู่ที่โรงพยาบาลก็จะต้องรอเลือดนานขึ้นนะคะ เลือดที่ภาคบริจาคมาเนี่ยเราจะจ่ายให้กับโรงพยาบาลนะคะประมาณ 72 โรงพยาบาลด้วยกันนะคะที่เราจ่ายให้ขอนแก่นเองโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นออกหน่วยรับบริจาคเลือดนี้ได้ประมาณเดือนละ 3,000 ก็ยังไม่พอนะคะโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ก็ได้เดือนละประมาณ 3,000 เหมือนกันของภาคที่ออกหน่วยรับบริจาคเลือดก็อยู่ที่ 2,000 แสดงว่าในขอนแก่นเนี่ยเราสามารถหาเลือดได้นี่อยู่ที่ประมาณ 7-8,000 ถุงด้วยกันนะคะที่จะใช้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอค่ะใช่ค่ะ
จากสถานการณ์ที่มีผู้มาบริจาคโลหิตลดน้อยลง ก็ทำให้การส่งต่อความช่วยเหลือเรื่องการสนับสนุนโลหิตไปยังโรงพยาบาลต่างๆในภาคอีสานตอนบนทั้ง 9 จังหวัด ต้องล่าช้าออกไป ซึ่งนี่เป็นอีกเรื่องสำคัญที่เจ้าหน้าที่มองว่ามีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องการอาสาสมัครที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาร่วมแบ่งปันด้วยการบริจาคโลหิต
ผู้บริจาคโลหิตนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริจาคโลหิตประจำหรือว่าผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ที่คิดจะออกมาบริจาคเลือดนะคะ ขอเชิญชวนให้สามารถที่จะมาบริจาคเลือดได้นะคะ ออกมาจากบ้านก็ปิดแมสนะคะ เป็นแมสผ้าเพราะเราไม่ได้ป่วยอะไรนะคะเนาะเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลก็ดีจะได้ปลอดภัยนะคะ เมื่อมาถึงสถานที่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ ก็จะมีการวัดอุณหภูมิวัดไข้ก่อนนะคะ มีการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะ รวมถึงว่าให้ท่านผูกแมสตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนการคัดกรองว่าหรือว่านอนรับบริจาคเลือดนะคะ อยากให้ทุกท่านมั่นใจว่า มาบริจาคเลือดที่ไหนท่านจะไม่ได้รับโรคโควิด -19 กลับไปนะคะ และเจ้าหน้าที่ทุกคนจะให้ความรู้ในเรื่องนี้ด้วย จะทำให้ท่านมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ธันวา ศรีสุภาพ ทีมข่าวพลเมือง รายงาน